โตแล้วสวยออร่าพุ่ง น้องมะลิลูกสาวปอทฤษฎี โบแวนดาโตแล้วสวยมากความสามารถปังออร่านางเอกจับลุคนี้ทำพี่ๆหัวใจละลาย ต้องบอกว่าเป็นลูกไม้หล่นใต้ใต้จริงๆสำหรับน้องมะลิลูกสาวสุดที่รักของพระเอก ผู้ล่วงลับปอทฤษฎีกับภรรยาสาวโบแวนดาที่ชื่นชอบการเต้นที่มักจะมีคลิปโชว์สเต็ปแดนซ์ออกมาให้แฟนๆได้ติดตามอีก ทั้งยังเข้าสู่วงการบันเทิงมีผลงานการแสดงตามรอยคุณพ่อแล้วด้วย ล่าสุด 7 พฤษภาคม 2567 แม่โบก็ออกมาเผยภาพน้องมะลิในวัย 10 ขวบที่ขึ้นเวทีเป็นหนึ่งในทีมเต้นของสตูดิโอและโรงเรียนสอนเต้นชื่อดัง ซึ่งนอกจากจะอวดสเต็ปแดนซ์แบบแป๊ะๆแล้ว ก็ต้องบอกเลยว่าน้องมะลิยิ่งโตยิ่งสวยสาดออร่าความปังเครื่องหน้าสวยสะดุดตาน่ารักฉายแววนางเอกจับสุด ฮ่าฮ่า ขณะที่แฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความสวยน่ารักของน้องมะลิกันยกใหญ่ พร้อมบอกอีกว่าโตแล้วสวยมากจริง ฮ่าฮ่า